ปืนฉีดน้ำอัตโนมัติครับ รุ่นนี้ใช้ถ่านนะครับ ใช้ถ่าน 2A ประมาณ4ก้อนต่อ1กระบอก ยิงได้ครับยิงได้
อุ๊ยอุ๊ยเปียกโทรศัพท์ฉัน
สำหรับเด็กๆนะครับวัยรุ่นก็ใช้ได้ สะพายข้างเอาสะพายข้างอย่างนี้เอา แล้วก็ใช้ยิงแบบนี้ แล้วก็อย่าไปปิดจุกนะครับถ้าว่าปิดจุกอะ ตัวปั๊มจากปืนมันจะน้ำมันจะไม่ออกครับ ยิงได้ไกลอยู่ครับ ไม่แรงนะครับตัวนี้เล่นเบาๆ ปิ้ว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  ตัวนี้ถ่านใกล้หมดแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังเล่นได้